ครับ สวัสดีครับผมชื่อภูดล โสภานะฮะ เป็นผู้กำกับแล้วก็เขียนบทภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้ครับ ครับภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้นะฮะก็เราได้รับแรงบันดาลใจนะครับเขียนมาจากเรื่องจริงนะครับของน้องปุ๊กกี้นะครับผม Miss Deaf Thailand ปี 2019 นะฮะ เวทีสำหรับคนหูหนวกนะครับผมซึ่งเรื่องนี้จริงๆแล้วผมอยากให้เห็นถึง ความพยายามนะครับความตั้งใจนะครับรวมถึงความฝันของน้องนะฮะที่พยายามอยากจะก้าวข้ามขีดจำกัดอยากจะก้าวข้ามความกลัวของตัวเองนะครับผม และได้รับโอกาสจนสามารถไปถึงฝันได้ฮะซึ่งเรื่องนี้ก็จะเห็นถึงความสามารถของน้องอย่างแท้จริงนะครับว่าคนหูหนวกเนี่ยเมื่อได้รับโอกาสแล้วก็มีความสามารถแสดงให้พวกเราเห็นอย่างชัดเจนครับก็สำหรับภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้ในการทำงานนะฮะจะแตกต่างจากเรื่องอื่นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมเพราะว่า นักแสดงในเรื่องนี้นะฮะมากกว่า 80-90% ฮะก็คือคนหูหนวกทั้งหมดฮะ เมื่อพูดถึงคนหูหนวกในการทำงานด้านภาพยนตร์แล้วนะฮะเราจะคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ยากนะครับแต่จริงๆแล้วสำหรับผมแล้ว ถ้าคุณได้ดูหนังเรื่องนี้นะฮะ ผมว่าหนังเรื่องนี้จะตอบคุณได้เลยว่าความสามารถของคนหูหนวกเนี่ย มันมากกว่าสิ่งที่เราคิดนะฮะและเขาทำได้ดีมากๆเลยครับผมครับก็อยากจะฝากภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้ด้วยนะครับสำหรับคนหูดีและคนหูหนวกและทุกๆคนนะครับที่จะได้ดูในมุมมองใหม่ๆของคนหูหนวกว่าคนหูหนวกเนี่ยมีความสามารถขนาดไหนนะฮะและก็หวังว่าภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้นะครับจะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจของคนหูหนวกให้ลุกขึ้นมาสู้และก้าวข้ามสิ่งที่ตัวเองกลัวนะครับผม